ปราจีนออนทัวร์ กับ อาศัยอาสา เป็นช่วงใหม่ เทปนี้เป็นเทปที่สองนะครับหลังจากที่เราไปอาศัยอาสาอาสาสมัครกู้ภัยกู้ชีพมาแล้วหนึ่งเทป อี พี นี้ เราอยู่กันที่รพสตทุ่งตะลุมพุก โนนห้อมอำเภอเมือง เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับอาศัยอาสา เป็นอาสาสมัครอสม ที่นี่ครับทุ่งตะลุมพุก ตรงวันครับแน่นอนยี่สิบมีนาคม วันอสมแห่งชาติเพราะฉะนั้นแล้ว เราให้ความสำคัญครับ คนเก่งคนเสียสละเพื่อส่วนรวมทางด้านสุขภาพ อาสาสมัครอสมครับ เราอยู่กับ อาศัยอาสาอาสาสมัครอสม พี่วรรณพรพิกุลทองอสม มีรางวัลการันตีแนบท้ายพบกับเจ้าตัวเลยนะครับสวัสดีครับพี่แมว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม แนะนำตัวเองครับหน่อยครับพี่
ค่ะ ดิฉันนางวรรณพรพิกุลทองนะคะ เป็นอสมประจำสถานีอนามัยมาก่อนก็คือ ตอนนี้ก็เป็นรพสตบ้านทุ่งตะลุมพุกนะคะ ก็เป็นอสมที่ปัจจุบันก็ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ที่เป็นอสมมา ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดปี
ค่ะ
เริ่มประเดิมเริ่มแรกนะครับเอ่อ อย่างไรถึงถึงได้ขยับเข้ามาอยู่ในในวงการอสมได้
คือในช่วงแรกเลยที่เป็นตอนนั้นก็ประมาณอายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ ก็อยู่ในช่วง
ปีนี้สี่สิบ
อืม <laughs> ขอบคุณค่ะ หกสิบสอง ปีแล้วนะคะ
เอ่อครับ
ค่ะ ก็ช่วงแรกคือแบบเป็นคนทำงานที่ไม่รู้เรื่องสุขภาพเลย แต่เมื่อแม่ป่วย เมื่อแม่ป่วยเป็นเบาหวาน ก็เหมือนว่าเราไม่รู้เลยว่าเบาหวานคืออะไร แล้วเราจะทำยังไงกับการที่ว่าแม่เราเป็นเบาหวาน พอเราเข้ามาสมัครเป็นอาสาสมัครสาธารณสุข เราก็ได้เติมความรู้ในด้านการที่สามารถดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลคนในครอบครัว แล้วก็ดูแลคนในชุมชนนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำมาเสมอ พอเราได้ทำจนเกิดทักษะที่ชำนาญนะคะ ได้รับการอบรมตามต่างๆที่เขามีให้เราอบรม คือตัวเองก็เป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้ แล้วก็ชอบในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ก็เลยนำความรู้ด้านนี้ สามารถที่ไปประกวดอสมสาขาเฝ้าระวังและป้องกันโรคไม่ติดต่อ
อืม
ก็ได้ระดับภาคในปี สองห้าห้าสาม นะคะ
ห้าสาม
ค่ะ ช่วงนั้นก็ เป็นความภูมิใจของตัวเองมากนะคะ ที่ว่าการทำงานในจิตอาสาด้านอสม แล้วก็ทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะ ส่วนหนึ่งในชีวิตก็คือ สามารถดึงทีมงานที่มาช่วยกันในด้านนี้ได้นะคะเหมือน สามีก็เอามาเป็นลูกน้องของตัวเองเพราะเราไม่รู้จะใช้ใคร <laughs> แล้วก็
<laughs> ใช้สามีง่ายไหม
ได้ค่ะเพราะเรา
ง่ายกว่าใช้คนอื่นจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าบางส่วนที่เราเป็นผู้หญิงกันก็ทำไม่ได้เราก็สามารถที่มีผู้ชายดึงเข้ามาในการเป็นทีมงานเนี้ย
อ๋อ โอ้เป็นครอบครัวอสมเลย
ค่ะ เอ่อเป็นจิตอาสาทั้งครอบครัวนะคะ
โอ้ยดีจังเลยครับสมควรแล้วครับสมควรได้รับรางวัลแล้วก็เท่ากับว่าจุดจุดเริ่มต้นแล้วก็แรงบันดาลใจก็มาจากคุณแม่นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ตลอด ยี่สิบเจ็ด ปี
ค่ะ
ที่ที่ทำงานอสมแน่นอนนะครับอ่าที่เมื่อกี้พี่แมวเล่าว่าภูมิอกภูมิใจ
ค่ะ
ได้รับรางวัลมากมายคราวนี้จะถามเรื่อง ความประทับใจ อ่าที่เราไปออกหน่วยออกเคสหรือดูแลผู้ป่วยเนี่ยมีเคสไหนที่เรารู้สึกประทับใจ
ก็คือในความจริงๆนะคะตัวเองที่ทำก็คือทำทั้งในคลินิกทำทั้งตามชุมชนที่เราออกไปความประทับใจคือเราไม่ได้เป็นหมอแต่ชาวบ้านและชุมชนทุกคนจะเรียกเราว่าหมอแมวนะคะถึงขั้นที่จะบอกว่าหนูเป็นแค่แมวไม่ได้เป็นหมอแต่เขาก็จะเรียกหมอแมวหมอแมวกันไปทางไหนเด็กนักเรียนที่เราเข้าในโรงเรียนอย่างเงี้ยเวลาผ่าน เขาเขาก็จะยกมือไหว้กันเป็นแถวเข้าแถวไหว้เลยแบบว่าเออเราก็เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่ทำจิตอาสาแล้วก็สามารถมีคนเห็นนะคะแล้วการที่เราไปดูแลผู้ป่วยที่บ้าน ที่เขา ทั้งเป็นตีจีด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็เป็นบริบาลด้วยนะคะก็ดูแลผู้ป่วยที่ติดเตียงเนี่ยที่เราไปเวลาไปหาเขาญาติเขาก็มีกำลังใจในการที่จะดูแลคนของเขาเราก็เอาความรู้ของเขามาใส่เราด้วยเพราะว่าการดูแลที่ดีที่สุดของผู้ป่วยคือญาติที่ใกล้ชิดนะคะอันนี้ส่วนนี้เป็นความภูมิใจว่าเราสามารถช่วย ช่วยคนอื่นแล้วเขาก็ช่วยเราในการที่เราเอาความรู้เนี่ยมาเสริมทักษะของเราได้อีกค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยครับก็ เท่ากับว่าเอ่อ ต่างคนต่างได้ตัวหมอแมวเองขออนุญาตเรียกหมอหมอแมวนะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เออหมอแมวเองก็ได้ได้ความภูมิอกภูมิใจได้การทำกุศลได้การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เอ่อ ตัวส่วนผู้ป่วยเองก็ได้
ค่ะ
ได้ต่างคนต่างได้รับความภูมิใจเติมเต็มความภูมิใจซึ่งกันและกันเป็นความภูมิใจที่ยอดเยี่ยมมากเอ่อถ้าจะให้ฝาก ในกรณีที่อย่างผมเนี้ยไม่มีความรู้เลยเรื่องอสมถ้าอยากจะเป็นอยากจะเดินเข้ามาเหมือนหมอแมวเป็นไอดอลอยากจะเข้ามาอยากจะเข้ามาเป็นอาสาสมัครอสมเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
คือจุดแรกก็คือ มีความเป็นจิตอาสา มีความเสียสละมีความคิดที่จะช่วยเหลือคนอื่นเพราะงานเป็นอาสาถึงจะเขาบอกว่ามีค่าตอบแทนแต่จริงๆถ้าเราไม่มีใจค่าตอบแทนก็เป็นเพียงอย่างหนึ่งที่เราจะได้รับมาแต่การที่เรามีจิตอาสาแล้วคิดจะช่วยคนอื่นแล้วก็ ตอนนี้ก็คนก็มีเวลาให้โดยเพราะว่างานจะเยอะงานอสมจะเริ่มเยอะขึ้นนะคะและควรเป็นคนที่ในชุมชนยอมรับ มันก็จะเข้ามาทำงานด้านนี้ได้อย่างมีความสุขนะคะเพราะว่าเราไปทางไหนคนก็จะเชื่อถือเราแล้วเพราะว่างานอสมคือต้องบอกต้องชี้เป้าเฝ้าระวังแล้วก็ แจ้งข่าวนะคะเรามีข่าวสารแล้วก็แจ้งมีข่าวดีที่อนามัยแล้วก็ต้องไปบอกนะคะเป็นการชักชวนคืออยากให้ทุกคนนะคะที่มีจิตอาสาและสามารถที่เข้าสมัครเป็นอสมได้นะคะก็คือขอให้มีใจรักนะคะในสถาบันที่เราจะเข้าเป็น ถ้าคิดว่าค่าตอบแทนเป็นเรื่องสำคัญก็ไม่ควรทำนะคะ อันนี้ก็คือแต่ ได้ก็ดี <laughs> ขอบคุณค่ะ
ใช่เรื่องใจเป็นเรื่องสำคัญครับก็ชัดเจนครับต่างคนต่างได้และเติมเต็มซึ่งกันและกัน ปัญหาสุขภาพเป็นปัญหาที่ทุกๆคน ต้อง ตรวจสอบและก็ละเลยไม่ได้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราเราเข้าไปดูสถานที่ทำงานกันวันนี้ทราบว่าเห็นนัดอสมที่จะต้องออกหน่วยกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะมีการเยี่ยมบ้านแล้ววันนี้เราก็มีกิจกรรมที่เราว่าเอออสมเราก็จะทำการออมออมเพื่อเป็นการช่วยเหลือกันในกลุ่มเหมือนว่าถ้าใครมีเดือดร้อนก็สามารถนำเงินไปใช้จ่ายได้ในการที่เราไม่ได้คิดดอกแพงแต่ก็เป็นการฝึกการออมแล้ว
ไม่ต้องมองกล้อง
ค่ะเราไปบ้านหลังที่สองของเรากันนะคะ
ครับผม
ค่ะ เชิญนะคะนี่เราจะพาไปสู่บ้านหลังที่สองของอสมที่ทำงานนะคะด้านจิตอาสาโดยเราจะพบกับ คุณหมอคนเก่ง
ครับ
วันนี้ไปเยี่ยมใครมาพี่แมว
สวัสดีทุกท่านครับ
กำลังมาเยี่ยมกิจการของเราค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อวงทิพย์อินปันค่ะผอรพสตบ้านทุ่งตะลุมพุกค่ะ
ทุ่งตะลุมพุกโนนหอโน
ตำบลโนนห้อม
โนนห้อมอำเภอเมืองครับป่าเชิญ
นี่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับโอ้โหวันนี้ทำอะไรกันเนี่ย มาทำอะไรกันเอ่ย ออมทรัพย์
วันนี้ วันนี้วันอสมของเรานะคะเราก็มา ร่วมกลุ่มกันทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ
โหสาวๆทั้งนั้นเลยนางฟ้าของผมอ่ะแนะนำตัวเองหน่อยมองกล้องได้เลย
นางสำเนียงปักธงชัยค่ะ
ครับผม
รสปตทุ่งลุมพุกนี่แหละค่ะ
ครับผมทุ่งตะลุมพุกนี่แหละค่ะ
นางประนอมกลิ่นไกลอสมรพสตทุ่งตะลุมพุกค่ะ
ยินดีครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
อสมพรทิชาแก้วหาวงค่ะ
สวัสดีค่ะสมัยโพงามค่ะเป็นอสมที่ทุ่ง ตะลุมพุกค่ะ
เริ่ม
สวัสดีค่ะทัศนียาแก้วหาวงเป็นอสมที่สถานีอนามัยทุ่งตะลุมพุกนี่แหละค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะนางพยอมทรัพย์มั่นค่ะเป็นอสมบ้านทุ่งตะลุมพุกค่ะ
สวัสดีค่ะนสนงนุชทรัพย์มั่นค่ะเป็นอสมรพสตทุ่งตะลุมพุกค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางกาญจนาขุนศรีอสมรพสตบ้านทุ่งตะลุมพุกค่ะ
ค่ะ
แล้วนี่เป็นอสมที่ไหนคะ เป็นอสมหรือเปล่าคะ
จองไว้ค่ะจองไว้ก่อนค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับตรงนี้นอกจากนอกจากเอ่อออมมามาเพื่อออมทรัพย์แล้ว
ค่ะ มาส่งงานวันนี้เราจะเป็นวันที่ยี่สิบนะคะเราก็มาส่งงานของอสมเรามาส่งงานแล้วก็ส่งเงินแล้วก็กู้เงินนะคะ
ส่งงาน อืม อืม กู้เงิน
ใช่เราก็เป็นทุนหมุนเวียนที่เราสามารถที่จะไปแก้ปัญหาของอสมที่ว่าเราไม่ต้องไปหยิบยืมในของที่อื่นเรามีของเรา
เป็น ดีจังเลย
นี่ค่ะน้องอุบลก็วันนี้ให้น้องอุบลเป็นคนเก็บ
ดีจังเลยสวัสดีครับ
ค่ะ
ยุ่งหน่อยนะครับวันนี้มันจะวุ่นๆหน่อยเพราะเรามาส่งเงินรับเงินกันเนาะเรื่องเงินมันเป็นเรื่องละเอียด
ค่ะ
เอ่ออสมเราถ่ายโอนมาอยู่กับอบจแล้วเป็นไงครับอบอุ่นไหม
อบอุ่นมากค่ะ
โอ้ฟังแล้วชื่นใจดีครับดีแล้วเอ่อเห็นว่าจะมีเรื่องค่าตอบแทนที่ค่าค่าค่าอะไรนะเขาเรียกค่าอะไรนะ ค่าป่วยการขยับขึ้นจาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน รู้สึกยังไง
ยินดี ยินดี
เออใช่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 นี่แหละครับเป็นเสียงจากมดงานตัวน้อยๆเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่ทำงานอาสาอาสาดูแลสุขภาพแบบปฐมภูมิของชุมชนของท้องถิ่นเรา ภายใต้ชื่ออสม อาศัยอาสาวันนี้ วันที่ยี่สิบมีนา เป็นวันอสม เราจบกันด้วยบรรยากาศของนางฟ้า ที่จิตใจงดงามเหลือเกินอสมของเราอสมบ้านทุ่งตะลุมพุกกับคุณหมอแมวและทีมงานครับ จากกันไปก่อนทริปนี้เทปหน้าจะเป็นอาศัยอาสาเป็นอาสาอะไรนั้นตามชมครับปราจีนออนทัวร์ลาไปแล้วเวลาหมดหมดเวลาสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ